ที่ดินเขากระโดง ห้าพัน ไร่ที่บุรีรัมย์ ใครคือเจ้าของที่แท้จริง ข้อพิพาทที่ยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี ระหว่างการรถไฟ กรมที่ดิน และชาวบ้านในพื้นที่ รวมถึงตระกูลดัง จากรุ่นพ่อที่เคยขอเช่าที่ดิน มาถึงรุ่นลูกที่ยืนยันกรรมสิทธิ์ เรื่องนี้พัวพันกับการเมืองและอำนาจอย่างไร วันนี้ The Insight X จะขุดลึกทุกปม คลี่ทุกหลักฐานให้คุณฟังแบบละเอียดที่สุดครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Insight X ที่นี่เราจะพาคุณเจาะลึกเทคโนโลยี เทรนด์ธุรกิจ เศรษฐกิจ กรณีศึกษา และเรื่องราวที่จะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสก่อนใคร ก่อนจะไปฟังเรื่องราวเต็มๆในวันนี้ ผมขอแรงสนับสนุนจากคุณผู้ฟังทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเราด้วยการกด Subscribe ช่อง The Insight X ของเราด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจทำเพื่อคุณครับ คุณผู้ฟังครับ เคยสงสัยไหมครับว่า ที่ดินผืนหนึ่งจะกลายเป็นปมขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานานกว่าครึ่งศตวรรษได้อย่างไร วันนี้เราจะพาย้อนรอยไปที่ที่ดินเขากระโดง จังหวัดบุรีรัมย์ พื้นที่กว่า ห้าพัน ไร่ ที่เป็นมหากาพย์ข้อพิพาทระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย กรมที่ดิน และชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ ตระกูลชิดชอบ จุดเริ่มต้นของข้อพิพาทมันต้องย้อนกลับไปไกลถึงสมัยรัชกาลที่ หก เลยครับ ช่วงนั้นมีการขยายเส้นทางรถไฟไปภาคอีสาน มีการออกพระราชกฤษฎีกาในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง และ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เพื่อเวนคืนที่ดินสำหรับสร้างทางรถไฟ การรถไฟระบุว่าได้เวนคืนที่ดินบริเวณเขากระโดงมาทั้งหมด ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ เหตุผลที่ต้องใช้ที่ดินเยอะขนาดนั้น เพราะต้องการเข้าไปลำเลียงหินคุณภาพดี จากปากปล่องภูเขาไฟที่ดับแล้ว เพื่อใช้สร้างทางรถไฟนั่นเองครับ จากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก เวลาผ่านไปมีชาวบ้านเข้ามาอยู่อาศัยในที่ดินผืนนี้ และมีจุดเปลี่ยนสำคัญในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เมื่อมีบันทึกว่า ปู่ชัย ชิดชอบ บิดาของคุณเนวินชิดชอบ ได้ทำข้อตกลงกับการรถไฟว่าขออาศัยในที่ดิน และจะทำสัญญาเช่าต่อไป แต่ปรากฏว่าอีกแค่ สอง ปีต่อมา ในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง คุณชัยกลับไปขอออกโฉนดที่ดินในบริเวณนั้นได้สำเร็จ และไม่ได้มีหลักฐานการทำสัญญาเช่ากับการรถไฟเลย นี่คือจุดที่น่าสนใจครับ จากรุ่นพ่อที่ยอมรับว่าเป็นที่ของการรถไฟ และขอเช่าอาศัย แต่ในปัจจุบันเรื่องราวกลับพลิกผันไปสู่การต่อสู้เพื่อพิสูจน์กรรมสิทธิ์ การต่อสู้ในชั้นศาลและบทบาทของหน่วยงานรัฐ เรื่องนี้สู้กันในศาลหลายคดีมากครับ และมีคดีสำคัญที่ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตัดสินตรงกันว่าที่ดินกว่า ห้าพัน ไร่นี้เป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟ และให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ของชาวบ้านบางส่วนไป แต่ปัญหามันอยู่ที่ทำไมถึงยังเพิกถอนโฉนดทั้งหมดไม่ได้ คำตอบอยู่ที่มาตรา หกสิบเอ็ด ของประมวลกฎหมายที่ดินครับ กฎหมายมาตรานี้ระบุว่า คนเดียวที่มีอำนาจสั่งเพิกถอนโฉนดได้ คืออธิบดีกรมที่ดินเท่านั้น แม้ศาลจะสั่ง แต่ถ้าอธิบดีไม่ลงนามเพิกถอนก็ทำอะไรไม่ได้ ที่ผ่านมากรมที่ดินเคยตั้งคณะกรรมการสอบสวน และมีความเห็นว่าไม่ควรเพิกถอน โดยให้เหตุผลหลายอย่าง เช่น การรถไฟไม่มีแผนที่แนบท้ายพระราชกฤษฎีกาฉบับดั้งเดิมมายืนยัน แผนที่ที่การรถไฟใช้อ้างอิง ถูกจัดทำขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อแก้ปัญหาชาวบ้าน ไม่ใช่แผนที่ดั้งเดิม ความยาวของทางรถไฟไม่ตรงกับที่กล่าวอ้าง จาก แปด กิโลเมตร ตรวจสอบจริงพบว่ายาวแค่ หกจุดสอง กิโลเมตร ความกว้างของเขตทางรถไฟ ควรจะกว้างข้างละ สี่สิบ เมตร แต่กลับขยายเป็น หนึ่งพัน เมตร ในบริเวณเขากระโดง ซึ่งไม่สมเหตุสมผล ฝั่งการรถไฟก็โต้กลับว่าคำพิพากษาศาลฎีกาครอบคลุมที่ดินทั้ง ห้าพัน ไร่แล้ว ไม่ใช่แค่แปลงที่มีคดีกัน และอธิบดีกรมที่ดินต้องทำตามคำตัดสินของศาล จะใช้อำนาจดุลพินิจเพื่อยุติเรื่องไม่ได้ เสียงจากชาวบ้านและคนในพื้นที่ ท่ามกลางความขัดแย้งของหน่วยงานรัฐ ยังมีชาวบ้านอีกหลายพันครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบ พวกเขาหลายคนยืนยันว่าบรรพบุรุษอาศัยอยู่ที่นี่มาก่อนที่จะมีการสร้างทางรถไฟเสียอีก และมีเอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยหน่วยงานราชการอย่างถูกต้อง พวกเขาสงสัยว่าถ้าบุกรุกจริง ทำไมตอนออกโฉนด เจ้าหน้าที่การรถไฟถึงมาเซ็นรับรองแนวเขตให้ด้วย ปมการเมืองที่ซ่อนอยู่ เรื่องนี้ซับซ้อนขึ้นไปอีกเมื่อมีประเด็นการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง อดีตรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูล ก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาตนและผู้เกี่ยวข้องทำตามกฎหมายทุกอย่าง ขณะที่รัฐมนตรีมหาดไทยคนปัจจุบันคือคุณภูมิธรรมเวชยา ก็สั่งการให้เดินหน้าเพิกถอนโฉนด โดยอ้างว่าเป็นที่ดินของรัฐ ฝ่ายกฎหมายพรรคภูมิใจไทยก็ตั้งคำถามกลับว่า การกระทำของคุณภูมิธรรมเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีการตั้งข้อสังเกตว่า คดีดูเหมือนจะเดินเร็วขึ้นผิดปกติ ในช่วงที่พรรคแกนนำรัฐบาลมีความขัดแย้งกัน สถานการณ์ล่าสุดคืออธิบดีกรมที่ดินคนปัจจุบัน มีคำสั่งไม่เพิกถอนโฉนด ทำให้การรถไฟต้องยื่นอุทธรณ์คำสั่งนี้ และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไปครับ นี่คือมหากาพย์ที่ดินเขากระโดงครับ ที่มีทั้งมิติทางประวัติศาสตร์ ข้อกฎหมายที่ซับซ้อน การต่อสู้ของชาวบ้าน และเกมการเมืองที่เข้มข้น จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ มีบทเรียนสำคัญที่เราเรียนรู้ได้ครับ หนึ่ง ความสำคัญของหลักฐานและการบังคับใช้กฎหมาย กรณีนี้แสดงให้เห็นว่า แม้จะมีคำพิพากษาสูงสุด แต่หากกระบวนการบังคับใช้กฎหมายมีช่องว่าง หรือขึ้นอยู่กับดุลพินิจของบุคคลคนเดียว ก็อาจทำให้การแก้ไขปัญหาไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ สอง. ผลกระทบต่อประชาชน ท่ามกลางความขัดแย้งของหน่วยงานรัฐและกลุ่มอำนาจ คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือประชาชนธรรมดา พวกเขาต้องใช้ชีวิตอยู่บนความไม่แน่นอน และอาจต้องต่อสู้เพื่อปกป้องสิทธิ์ในที่ดินที่ตนเชื่อว่าได้มาอย่างถูกต้อง สาม. การเมืองและผลประโยชน์ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าข้อพิพาทเรื่องที่ดินไม่ได้มีแค่เรื่องของกฎหมาย แต่ยังเกี่ยวพันกับอำนาจและการเมืองอย่างแยกไม่ออก ซึ่งอาจส่งผลต่อทิศทางของคดีและความยุติธรรมได้ครับ และ สี่ ความชัดเจนของเอกสารราชการในอดีต ปัญหาเริ่มต้นจากความไม่ชัดเจนของเอกสารและแผนที่ในอดีต ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญให้หน่วยงานรัฐ ต้องจัดทำและเก็บรักษาเอกสารสิทธิ์ของรัฐ ให้มีความชัดเจนและตรวจสอบได้ เพื่อป้องกันปัญหาในอนาคตครับ และนี่คือทั้งหมดของ The Insight X ในวันนี้ครับ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับข้อมูลและแง่มุมที่ลึกขึ้น เกี่ยวกับกรณีที่ดินเขากระโดงนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมสนับสนุนพวกเราทีมงาน The Insight X ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเราด้วยการกด Subscribe ช่อง The Insight X ของเราด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจทำเพื่อคุณครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
Insight X, Technology Business, your next step.